สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sitthinee Klongyuan ตำแหน่ง Business Consultant ประจำ True Sphere สาขาเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตาขออนุญาตนำส่ง Live Demo ประจำวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ในหัวข้อเรื่องแนะนำจุดเด่น Live Listen บน AirPods อย่างน้อย 3 หัวข้อให้น่าสนใจ เห็นประโยชน์ และเห็นภาพชัดเจนค่ะ True Sphere สวัสดีค่ะสเฟียต้ายินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้นะคะสเฟียต้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะมาแนะนำนะคะฟีเจอร์ Live Listen บน AirPods ค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะที่น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะสำหรับผู้ที่โดยปกตินะคะใช้ AirPods ในการดูหนังหรือฟังเพลงค่ะสำหรับฟีเจอร์นี้นะคะก็จะช่วยนะคะนำ AirPods มาเป็นตัวช่วยในการรับฟังค่ะ เหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับบุคคลธรรมดาทั่วไปนะคะ หรือว่าจะรวมไปถึงผู้ที่มีปัญหาทางด้านการได้ยินอีกด้วยค่ะ ซึ่งสามารถใช้งานนะคะได้ร่วมกันกับ iPhone หรือ iPad ค่ะ โดยใช้ iPhone หรือ iPad นะคะทำหน้าที่เป็นไมโครโฟนค่ะ ในการรับเสียงนะคะ และส่งมายัง AirPods ค่ะ ซึ่งจะทำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ สามารถได้ยินเสียงได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยไม่ต้องพลาดเนื้อหาที่สำคัญเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเคยใช่ไหมล่ะคะที่เราเจอปัญหาค่ะ เวลาไปร้านอาหารนะคะ ที่มีเสียงรอบข้างเสียงดัง หรือจะเป็นสถานที่นะคะที่มีบรรยากาศรอบข้างเสียงดังค่ะ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจนะคะ สามารถที่จะพูดคุยกับคู่สนทนาได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะอีกหนึ่งสถานการณ์ค่ะ ที่สามารถนำฟีเจอร์นี้ไปใช้งานได้อย่างเหมาะสมนะคะ ก็เป็นในขณะที่คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะกำลังประชุมงานหรือว่าน้องนักเรียนนักศึกษานะคะ ในขณะที่เรียนแล้วจำเป็นต้องเดินออกจากห้องประชุมหรือห้องบรรยายนะคะ เพื่อไม่ให้ต้องพลาดเนื้อหาหรือข่าวสารที่สำคัญค่ะ ก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้นะคะ มาเป็นตัวช่วยได้อีกด้วยค่ะลำดับแรกนะคะ แค่เพียงใส่หูฟังนะคะ และวางไมโครโฟนที่เป็น iPhone หรือ iPad นะคะ เป็นตัวแทนของไมโครโฟนไว้ในห้องบรรยายค่ะ ก็สามารถที่จะถ่ายทอดเสียงเหล่านั้นนะคะ มายัง AirPods เดินไปยังห้องข้างๆ หรือออกไปทำธุระห้องข้างๆ ก็สามารถที่จะได้ยินเสียงของผู้บรรยาย โดยไม่ต้องพลาดเนื้อหาเหล่านั้นเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะหากรู้สึกว่าเสียงดังเกินไปก็สามารถที่จะปรับลดเสียงนะคะ ผ่านทาง iPhone หรือ iPad ได้อีกด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับวิธีการนะคะที่จะเปิดใช้ฟีเจอร์นี้นะคะ ก็ง่ายดายมากๆเลยทีเดียวค่ะสเฟียต้าขออนุญาตแนะนำนะคะลำดับแรกค่ะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ เข้าไปในการตั้งค่าค่ะ ถัดมานะคะ เลื่อนลงมาค่ะ ศูนย์ควบคุมนะคะ และเลือกนะคะเป็นการรับฟังค่ะ ให้ไปอยู่ในศูนย์ควบคุมนะคะ และในส่วนของวิธีการใช้งานค่ะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ แค่เพียงใส่หูฟังนะคะ เชื่อมต่อกับ iPhone หรือ iPad ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมานะคะ เลื่อนศูนย์ควบคุมลงมานะคะ แตะที่ฟังก์ชัน Live Listen หรือฟังสดค่ะ ก็จะได้ยินเสียงนะคะ ซึ่งเป็นการ Live Listen ใช้ไมโครโฟนจาก iPhone มายังหูฟังนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับฟีเจอร์ Live Listen นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ สนใจ AirPods ค่ะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะคะ ในส่วนของ AirPods Pro รุ่นที่ 2 นะคะ ก็ราคาเพียง 8,100 บาทค่ะ และ AirPods Gen 2 นะคะ ราคาเพียง 4,250 บาทค่ะ และ AirPods Gen 3 นะคะ ก็ราคาแค่เพียง 6,190 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ True Sphere ค่ะ สาขาเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะสเฟียต้าขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ